ครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านก็เจอกันอีกแล้วครับผมคลิปนี้ วันนี้เรามาดูการปล่อยไข่ผำครับผมสิบกิโลครับผมนี่เลย ปล่อยลงไปแล้วมันจะกระจายตัวครับผมนี่เลยหกคูณสิบครับผมบ่อนี้เอ่อน้ำประมาณน้ำน้ำความสูงห้าสิบเซนติเมตรครับผมนี่เลยห้าสิบหกสิบเซนติเมตรครับผมห้าสิบห้า ห้าสิบหกครับผมนี่เลย ครับผมอยู่ข้างหน้าก็หกสิบอยู่ข้างหลังก็ห้าสิบหกครับผมเนาะนี่เลยครับผมเนาะนี่กำลังกระจายตัวไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราจะมาดูกันว่ามันนานขนาดไหนที่มันจะเต็มสระครับผม มันจะกระจายตัว เรามาดูสองบ่อนี้ก่อนครับผมสองบ่อนี้เราเอาลงเว้นกันสองวันครับผมสองวันบ่อนี้ครับผม บ่อนี้บ่อนี้ก็เริ่มกระจายเต็มแล้วครับผม มาดูบ่อแรกครับผมมาดูบ่อแรก นี่ครับผมบ่อแรกบ่อแรก <laughs> ไม่มันเป็นแบบการจับตัว มันเป็นช่องว่างครับผม เออมันเหมือนมันเหมือนเป็นเอ่อเป็นช่องว่าง เป็นช่องว่างของน้ำอยู่ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่รู้ครับผมนี่เลย แต่ว่ามันเริ่มรู้สึกว่าตาสายรู้สึกทางสายตามันเริ่มจะหนาขึ้นครับผม อยู่บนพื้นน้ำหนาขึ้น เยอะมากเลย นี่เลยครับผม หรือว่ามันจะเป็นในรูปแบบของถ้ามันนี้แล้วมันจะจับตัวกันครับผม ก็ไม่ดูไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผม ยังศึกษาอยู่ครับผมนี่เลย ช่องว่าง แต่ถ้าตรงนี้มันเต็มมากเลยครับผมนี่เลยเต็มเต็ม เต็มบ่อครับผม แต่ว่ารูปแบบของบางๆบ่อนั้นเต็มแต่รูปไม่ไม่เต็มแต่รูปแบบหนามากครับผมหนาหนาครับผมสิบกิโลเหมือนกันครับผมสิบกิโลเหมือนกันครับ นี่เลย ไข่ผำครับผม ไม่มีพันธุ์ครับผม ไม่มีชื่อพันธุ์ครับผมมีแต่สาหร่าย <laughs> แต่สาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายครับผมสาหร่ายผำไข่ผำครับผมมีไข่ด้วย ครับผมนี่เลย ครับผมได้ยินเสียงก็เป็นอย่างนี้ครับผม <laughs> อยากท้าเลยครับเพราะมันมันอยากเป็นแบบนี้เลยครับผมเนาะนี่เลยไม่รู้เขามาร่วมยังไงไม่รู้ครับผมนี่เลยไปเลยครับผมนี่เลย โอ้เริ่มกระจายแตกตัวดีครับผมแตกตัวดี ครับผมนี่เลยการปล่อยการปล่อยครับผมลงมาเลี้ยงครับลงลงเลี้ยงเราวัดค่าน้ำได้แล้วครับผมค่า อี ซี ค่า อี ซี อยู่ที่ สี่ร้อย ครับผมเนาะนี่เลยอยู่ที่ สี่ร้อย ครับผมค่าน้ำอยู่ที่ สี่ร้อย ครับผมเนาะอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมการปล่อยไข่ผำครับผมเนาะปล่อยลงสระอ่าเลี้ยงบ่อปูนครับผมเนาะครับผมคลิปนี้ก็เจอกันเอ่อคลิปนี้ก็เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมวิถีชาวบ้านครับผมฝากด้วยครับผมจากติดตามด้วยครับผมช่องวิถีชาวบ้านครับผมเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ